วิธีการใช้งาน Drop test นะครับ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นกล่องวงกลมอันนี้แล้วกันกล่องทรงกระบอก เดี๋ยวผมจะตอบชิ้นงานชิ้นนี้ตกลงมาจากความสูง หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ให้เข้ามาที่แถบ simulation นะฮะ New Study เราเลือกโมดูล Drop test นะครับ เสร็จแล้วกดติ๊กถูกเลย จากนั้นนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องใส่วัสดุกันก่อนนะครับ ตรงนี้วัสดุของผมใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดึงค่ามาจากตัว SolidWorks นะครับ ถัดมา มาที่ Setup นะครับ คลิกขวาเลือก Define Edit จากนั้นเรากำหนดนะครับความสูงของชิ้นงานที่จะตกลงมานะฮะ สามารถเปลี่ยนหน่วยได้นะครับ เช่นผมเลือกเป็นหน่วยเมตร ตกมา หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ทิศทางการตกนะครับ เราเลือกจากตรงนี้แนว gravity นะครับ อันนี้ผมเลือก front plane นะครับ ให้เป็นพื้นทิศทาง gravity ลงมาข้างล่างครับ เดี๋ยวเวลาที่ตอนที่เรา simulation เนี่ย ชิ้นงานก็จะตกลงมาจากด้านบนเนี่ยลงมาข้างล่างนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดติ๊กถูกได้เลย จากนั้นนะครับผมกลับมาสร้าง mesh คลิกขวาที่ mesh เลือก create mesh ตรงนี้เลือกเป็น curvature นะครับ เหมาะกับชิ้นงานที่มีส่วนโค้ง แล้วก็เพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมขอปรับ mesh ให้เป็นแบบหยาบนิดนึง ผลลัพธ์เราจะได้รันได้เร็วขึ้นนะครับ เสร็จแล้วกดติ๊กถูกนะครับ โปรแกรมทำการสร้าง mesh เสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถกดรันได้เลยครับ ตรงนี้มันอาจจะถามขึ้นมาครับ เพราะเมื่อกี้ผมปรับเป็น mesh หยาบ ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะไม่ค่อยถูกต้องนัก แล้วก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะรันต่ออยู่ดีนะครับ กด no เพื่อรันต่อนะครับ ตอนนี้เรารันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลลัพธ์ก็จะโชว์มาลักษณะนี้ ทีนี้ลองมาดูว่าชิ้นงานของเราตกมาเป็นยังไงบ้าง คลิกขวาที่ State นะครับ เลือก Animate โปรแกรมก็จะจำลองนะครับ การตกลงมากระแทกให้เราดูนะครับ สามารถปรับความเร็วความช้าในการตกได้ ทีนี้บางครั้งเราอาจจะเห็นว่า เอ้ย มันตกมาแต่อยากเห็นตอนที่มันกระดอนกระเด้งขึ้นไปด้วยนะครับ เราอาจจะเพิ่มระยะเวลาในการวิเคราะห์เข้าไปอีกนะครับ วิธีการก็คือให้มาที่ Result Option ตรงนี้ คลิกขวาเลือก Define Edit จากนั้นนะครับ ตอนนี้เขาวิเคราะห์ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม microsec หลังจากที่มันเริ่มตกกระทบนะฮะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงกว่ามันจะเริ่มกระดอน แล้วผมเพิ่มเป็น ห้าร้อย microsec นะครับ โอเค แล้วก็ลองรันดูอีกทีนึงได้เลย ตอบ no เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็วิเคราะห์เสร็จแล้ว ลองมาดูการตกกระทบของมันอีกทีหนึ่งนะครับ คลิกขวาที่ State เลือก Animate นะครับ อ่า ก็จะเห็นแล้วนะครับ ทีนี้อาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับ ผมปรับเฟรมให้มันละเอียดขึ้นนะครับ ผมปรับที่ อ่า ตอนนี้ ผลลัพธ์ของเราที่เก็บไว้อยู่เนี่ยมันอยู่ ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ เมื่อกี้มันตั้งค่าอยู่ที่ ห้า ใช่ไหมครับ หมายความว่า มันจะฉายที่เฟรมที่ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า อาจจะน้อยไปนะครับ ผมปรับเป็น หนึ่ง เลยนะครับ ก็จะแสดงทั้งหมด ยี่สิบห้า เฟรม มันก็จะละเอียดขึ้นนะครับ ลองกันดู ครับ แล้วก็จะเห็นมันกระดอนขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้งาน Drop Test นะครับ